ดูเรื่องของกลุ่มเกษตรกรที่จังหวัดน่านบ้างนะคะ ซึ่งกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรที่บ้านนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านเนี่ยก็ได้มายื่นหนังสือ เพื่อติดตามความคืบหน้าในการจ่ายเงินชดเชยค่ะ ในการทำลายสุกรที่เป็นโรคระบาดนะคะ หลังผ่านไป หก เดือนก็ยังไม่ได้รับการชดเชยค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ นำโดยนายชาตรีหมอสุยะรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดน่านเพื่อที่จะยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้ติดตามค่าชดเชยในการทำลายสุกรของกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรตำบลนาปัง โดยมีนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดนะคะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัด พร้อมด้วยนายอนุสรณ์หอมขจรปศุสัตว์จังหวัดรับเรื่องค่ะ ซึ่งจากกรณีที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอภูเพียงได้ประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราว ชนิดโรค พี อาร์ อาร์ เอส ในสุกรและได้ทำการฝังทำลายสุกรในพื้นที่เมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนะคะ มีสุกรป่วยเป็นโรค พี อาร์ เอส ขณะนี้ก็ล่วงเลยไปกว่า หก เดือนแล้วล่ะค่ะ ก็ได้มีการขอให้เจรจาผ่อนผันหนี้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ
ทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดน่านก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการสำรวจรายชื่อพร้อมเอกสารหลักฐานส่งไปยังปศุสัตว์เขตเพื่อนำส่งกรมปศุสัตว์ครับซึ่งได้รับเงินก้อนแรกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวนสามรายแล้วอย่างไรก็ตามเงินชดเชยดังกล่าวก็จะต้องมีการผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีซึ่งต้องรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติในรอบถัดไปครับทางนี้ก็ได้ขอให้มีตัวแทนของเกษตรกรได้ประสานงานกับปศุสัตว์จังหวัดเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการเป็นระยะโดยปศุสัตว์จังหวัดก็จะมีการประสานไปยังร้านค้าอาหารสัตว์เพื่อชี้แจงปัญหาให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าช่วยผ่อนผันภาระหนี้สินค่าอาหารสัตว์ซึ่งจะมีเงินมาจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรอย่างแน่นอนโดยอัตราการชดเชยนั้นเกษตรกรจะได้รับการชดเชยร้อยละเจ็ดสิบห้าด้วยกันครับ